สวัสดีครับวันนี้เรามาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยกันนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับเอาไว้ใช้ง่ายๆในสวนผักสวนครัวเราได้นะครับโอเคไปดูวิธีทำกันเลยครับ ครับสำหรับจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเป็นจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายมากเลยนะครับผมเพราะว่าวัตถุดิบที่เอามาใช้ทำเนี่ยคือกล้วยเนี่ยเราหาได้แทบจะทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยนะครับเขาแตกหน่อแตกกอเต็มไปหมดเลยเราแค่ดึงหน่อของเขามาหน่อดึงเอามาใช้ทำประโยชน์นะครับผมโดยหน่อที่ใช้เนี่ยจะขนาดประมาณ1เมตรนะครับผมเอามาทั้งรากทั้งต้นแล้วก็ทั้งใบเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าให้เอามาทั้งรากเนี่ยเพราะว่าที่รากของเขาจะมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Actinomyces นะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้มีคุณสมบัติในการบำรุงดินนะครับผมช่วยให้ดินร่วนซุยนะครับผมแล้วก็ดินที่ดินแข็งดินแดงดินลูกรังเนี่ยที่ปลูกพืชได้ยากเนี่ยพอราดจุลินทรีย์หน่อกล้วยไปเนี่ยจะทำให้เขาร่วนซุยขึ้น สามารถมีคุณสมบัติในการปลูกพืชได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ Actinomyces เนี่ยจะช่วยย่อยสลายอินทรีย์สารให้พืชนำธาตุอาหารไปใช้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับวิธีการทำแล้วก็เอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ได้เนี่ยเอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปชั่งนะครับผมโดยเราจะใช้ประมาณ3กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ผสมกับกากน้ำตาลอีก1กิโลนะครับเคล้าให้เข้ากันนะเขาจะมีน้ำจากตัวจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยซึมออกมาเรื่อยๆแล้วก็เคล้าไปเรื่อยๆนะครับสักพักหนึ่งให้ทั่วแล้วก็หมักเอาไปปิดฝาหมักทิ้งไว้7วันคนทุกวันนะครับก็จะได้จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เป็นหัวเชื้อออกมาใช้งานแล้วครับ ทีนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ของเขานิดนึงนะครับได้มีการทำการทดลองนะครับว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเขามีธาตุอาหารที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชไหมครับผมผลที่ออกมาก็คือเขามีธาตุหลักธาตุรองเนี่ยแทบจะทุกครบเลยพืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมนอกจากนี้นะครับที่บำรุงดินที่เราพูดไปแล้วเนี่ยเขายังมีประโยชน์ก็คือช่วยเร่งในการเจริญเติบโตของพืชนะครับผมเพราะว่าตัวจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเขามีฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซินนะครับตัวนี้จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะครับผมเช่นส้วมเต็มหรือกองขยะมีกลิ่นเหม็นนะครับเราราดจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยลงไปสักพักส้วมก็ราดได้นะครับกองขยะก็กลิ่นจางลงนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเรา หมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมจะเป็นกรดชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ากรดน้ำส้มนะครับกรดน้ำส้มอันนี้มีหน้าที่ช่วยในการย่อยสลายหินปูนนะครับทำไมต้องย่อยสลายหินปูนแล้วมันดียังไงก็เปลือกไข่ของแมลงหลายชนิดเลยนะครับผมที่เปลือกของเขาจะเป็นหินปูนโครงสร้างเป็นหินปูนนะครับพอโดนจุลินทรีย์หน่อกล้วยตัวนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะฝ่อก็จะไม่ฟักเป็นตัวออกมาทำลายพืชผลของเรานะครับแล้วก็เขาจะมีคุณสมบัติในช่วยกำจัดแมลงได้ด้วยนะครับผมก็ไม่ใช่คุณสมบัติหลักแต่ว่าก็สามารถช่วยได้บ้างนะครับผมเพราะว่าที่ตัวหน่อกล้วยเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Tanninn นะครับตัว Tanninn เนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการกำจัดราแบคทีเรียได้บางชนิดนะครับก็เป็นประโยชน์หนึ่งในการช่วยกำจัดแมลงนะครับ พอเราหมักครบ7วันแล้วอ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องเอามากรองนะครับผมเราก็กรองกากออกแล้วเก็บแต่น้ำเอาไปใช้ประโยชน์นะครับวิธีการใช้ก็คือ 40 ซีซีหรือ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับผมผสมกันแล้วก็ไปราดพืชได้เลยใช้งานได้เลยนะครับประมาณนี้ ที่สำคัญนะครับผมจุลินทรีย์ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพราะวัตถุดิบหาได้ง่ายมากแล้วก็ทำได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยและเป็นประโยชน์มากด้วยจัดเป็นจุลินทรีย์มหัศจรรย์ตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมทำเมื่อกี้เป็นสูตรหัวเชื้อนะครับผมมันจะมีสูตรขยายด้วยนะครับสูตรขยายก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับแค่เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราได้เนี่ย1ลิตรนะครับผมผสมน้ำ10 ลิตรแล้วใส่ตัวหน่อกล้วยสับอีก60กิโลแล้วใส่กากน้ำตาลลงไป20 ลิตรบวกลูกแป้งข้าวหมัก1ลูกนะครับผมก็จะได้ออกมาเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรขยายอันนี้เราก็จะขยายออกไปใช้งานได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ